ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้วันนี้นะครับบุมมีแคมเปญต้อนรับวันตรุษจีนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบตัวรถและเดี๋ยวบุมจะบอกแคมเปญให้นะครับ บุมมีแคมเปญนิสสัน All New ALMERA ต้อนรับวันตรุษจีนนะครับบุมมี 2 แคมเปญให้ลูกค้าเลือกเล่นนะครับ แคมเปญที่ 1 ลูกค้าต้องการใช้เงินออกรถน้อยนะครับ ออกรถเพียง 39,000 บาทนะครับ ส่วนแคมเปญที่ 2 ถ้าลูกค้าต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะครับบุมจัดดอกเบี้ย 0% ให้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบุมมาได้นะครับ สวัสดีครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นนิสสัน All New ALMERA ตัวนี้จะเป็นรุ่น VL นะครับ ราคาอยู่ที่ 655,000 บาทนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวนี้ระบบความปลอดภัยครบครันจัดเต็มแน่นอนนะครับ มาเริ่มที่ด้านหน้า ในตัวโลโก้นี่ก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินให้นะครับนี่ ไฟหน้า LED ไฟตัดหมอก LED นะครับ ล้อแม็กอลลอยขอบ 15 นะครับนี่ ด้านข้างตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวมุมกระจกมองข้างนะครับ มาชมด้านหลังกันต่อนะครับ ไฟหลังเราก็เป็นแบบ LED นะครับ ด้านหลังก็มีสัญลักษณ์โลโก้ ALMERA กับตัว VL นะครับ เดี๋ยวบุมเปิดห้องเก็บสัมภาระให้ดูนะครับ ว่ากว้างขนาดไหน นี่นะครับ กว้างมาก พาไปชมด้านในกันต่อนะครับ เริ่มกันที่กระจกมองหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัดขอบนะครับนี่ หน้าจอวิทยุทัชสกรีน 8 นิ้วต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้นะครับ มีกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันด้วย แผงด้านหน้านะครับจะบุนุ่มสีเบจนะครับ Push Start เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยมี multifunction ให้มุมซ้ายมือด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยของ ALMERA VL คันนี้นะครับ ก็มีทั้งเตือนก่อนการชนเบรกฉุกเฉินกล้องมองภาพรอบทิศทางเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ แล้วก็มีเตือนสัญญาณมุมอับที่มุมกระจกซ้ายขวาด้วยนะครับ แล้วก็เตือนวัตถุเคลื่อนไหวเวลาถอยหลังนะครับนี่ตัวเบาะของเรานะครับ เบาะของเราจะเป็นเบาะแบบโคเอโมดูเล่นะครับ เป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ นี่ เบาะเราเป็น Zero Gravity ครับ ก็คือจะโอบตัวร่างกายนะครับ ทั้งขาทั้งแขนมีแผงด้านหลังให้ด้วยนี่ เดินทางไกลๆจะรู้สึกไม่เมื่อยล้านะครับ